สวัสดีค่ะพี่น้องยายพินพาเลาะเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ยายพินพาเลาะสิพา มาเลาะเกี่ยวหญ้าให้งัวบาดนี้ยายพินบ่ได้ใช้เครื่องตัดหญ้าเด้ยายพินสิมาเกี่ยวเอาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทางบ้านยายพินพร้อมว่ามันเป็นจั่งใด เวลายายพินออกมาหาเกี่ยวหญ้า คันคันหาลางมื้อไปใช้เครื่องก็สิเป็นจั่งหนึ่งมื้อนี้มาเกี่ยวเอาพี่น้องจ้ะ งัวยายพินบ่ได้ออกมาดอกมีแต่งัวเขาเจ้านี่ นี่รถคู่ใจยายพินจ้านี่ยายพินใส่มาหลายปีแล้วได้รถคันนี้แล้วก็มีผู้ซอยมีลูกชายหลาผู้เดียวนั่นมาซอยแม่พ่อเบาแห้งอ่าพ่อได้หายเมื่อย พ่อได้ยกของพ่อได้ซอยแม่นะจ้ะ อยู่นำยายพินมาหลายปีแล้วรถคันนี้ หากินหายาก งัวเขาเจ้าก็มีแต่ตัวงามๆพี่น้องเขาเจ้าได้มาลามในป่าเลยแหมเขาเจ้าบ่ได้มาเกี่ยวคือยายพินเด้ เลยอยากกินหยังให้เรียกกินเลยมันเป็นที่แบบ ที่ที่ที่หลายไร่เติบเขาเจ้าบ่ทันได้ใส่ปลูกอีหยังมันเป็นป่ายางเขาเจ้าตัดบัดนี้หญ้ามันขึ้นพอดีมีหม้องเกี่ยวพี่น้องเบิ่งเด้อพุ่นน่ะประมาณสามสิบสี่สิบไร่ได้อยู่ดอก หญ้างามคักบรรยากาศก็ดีพี่น้อง เกี่ยวเอา เกี่ยวเอาแบบ คือคือคือเกี่ยวข้าวนะ อืมแต่ว่าทางบ้านยายพินสิอยู่ตรงกลางเด้ตรงกลางภูเขาพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งเด้อทางบ้านยายพินมันสิมีแต่ภูเขาเลยเด้ อันอันหม้องหม้องยายพินอยู่นี่ป่าหญ้านี่ก็เป็นเนินเป็นเป็นเป็นเนินเขาพุ่น เออซอยกัน กว้างหญ้าก็งาม บรรยากาศก็ดี อ่อนซ้อน เขาเจ้าได้เอางัวมาอั่นล่ามอยู่ป่าหญ้าเลยบ่ได้เกี่ยวบ่ได้เมื่อยคือยายพินดอกมีแต่ตัวอ้วนๆงามๆพี่น้อง สะออนงัวเขาเจ้าคัก เห็นภูเขาอยู่สุทางอวยไปทางใดหันไปทางใดมีแต่เขาเด้พี่น้อง ป่าหญ้า ภูเขาอยู่แม่นอยู่ไกลอยู่ไกลก็คือเก่า เออได้ลูกชายนี่ล่ะซอยแม่พอได้เบา แรง พอได้เบามือเมื่อยก็พอให้ได้ตักน้ำกิน <laughs> ซอยแม่พี่น้องจ้า อ่า เห็นเขาบ่พี่น้อง มีแต่เขาอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่นั่น อ่าบรรยากาศก็น่าเบิ่งน่าแลพี่น้องสดชื่นในหัวใจ บรรยากาศดี เดี๋ยวไปทางใดก็เขียว งาม สะอ่อนคัก ได้ใส่เกี่ยวเอาพี่น้องเอ้ยยายพินเอาออกมาบ่ได้บ้านอยู่ไกล เดี๋ยวไปทางพุ่นเป็นวัดเด้พี่น้องจ้า เป็นวัดไปไปเห็นเห็นไกลเติบเขาน่ะ จ้า งาม พ่อพ่อได้พักผ่อนในใจพี่น้อง เสร็จจากงานบ้านมา จัดร้านไว้ถ้าตำส้มตำขายลาบขายต้มไว้แล้วเตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้แล้วยายพินก็ออกมาซะก่อนออกมาหาหญ้าไปให้งัวซะก่อนอืม พอยายพิน เกี่ยวได้เต็มรถเต็มหยังแล้วยายพินจะจังค่อยสิได้เข้าไปทำการ ขายของหาเงินคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่หาก็บ่ได้บ่หาก็บ่ได้กินได้อยาก อืม ตัวสิอวยมายายพินก็ค่าแต่เว้า <laughs> เต็มรถพอดีพี่น้อง เต็มรถ มัดพร้อมเรียบร้อยได้เบิ่งคลิปจบแล้วก็ ให้อยากให้กำลังใจยายพินก็กดไลค์กดแชร์ยายพินในเด้อค่ะเด้อให้กำลังใจยายพิน ขอบคุณหลายๆจ้า ที่ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์